มา
อืม
พร้อมเลยคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงที่สองนี้กับเรื่องของการ
ครับ
นวดกดจุดที่เท้านะคะซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าที่เท้าของเราเนี่ยมีจุดมากมายสามารถที่จะ เยียวยารักษาอวัยวะของเราได้เกือบทุกส่วนของร่างกายเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับแต่วันนี้นะฮะที่เราจะเน้นกันก็คือเรื่องของการถนอมดวงตา
ถูกต้องค่ะ
อาจจะหมายถึงสายตาสั้นสายตายาวตาพร่ามัวกดจุดตรงไหนที่เท้าแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
ใช่หรือว่าเป็นการถนอมดวงตาของเราเอาไว้ก่อนเนิ่นๆเพราะว่าหลายๆคนที่ทำงานนะคะมากเกิดอาการเครียดใช้สายตาเยอะกับคอมพิวเตอร์หรือว่าอยู่กับไฟเยอะๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะคะโดนไฟเข้าตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งทำงานกลางแจ้งนะคะแล้วไม่ได้ใส่พวกแว่นกันแดดอย่างเงี้ยก็จะทำให้ตาเนี่ยล้าเราจะมีวิธีทำไมที่วิธีที่จะทำได้อย่างไรนะคะที่จะทำให้ตาของเรากลับมามีแข็งแรงสดใสแล้วก็มองโลกอย่างสวยงามนะ
ครับ อืม ฮะ ครับ ผู้ชายที่ชอบแบบไปเล็งผู้หญิงอะไรเงี้ยเล็งแอบดูเขาเนี่ย
ด้วยเหรอ อันนี้ต้องนวดหนักเลยอ่ะ
ไม่ใช่ นวดยันสมองนวดยันสมองเลยนะ
แต่ว่า นั่นนวดที่ตาด้วยนะนวดที่เท้าอย่างเดียวแต่จะไม่ไม่อยู่อย่างนั้นอ่ะเอา
ผมมีนี่ฮะที่แต้มสิว
ค่ะ
นะครับสำหรับสี่สายแรกที่ออกอากาศที่โทรมาแล้วก็คุยกับเราออกอากาศนะครับจะมอบให้เป็นยาแต้มสิวสี่สายแรกก็เบอร์ศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถึงแม้ว่าเราไม่มีของมาแจกให้คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมก็โทรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่อาจารย์ธนัทเนี่ยเข้ามาเนี่ยโอ้ยสายจะแน่นมากนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาแล้วก็มานั่งเป็นแบบให้อาจารย์ได้กดให้แต่วันนี้ไม่ได้มาไม่เป็นไรคุณผู้ชมติดตามของเราแบบอย่างเต็มที่นะจะเห็นว่าจุดไหนเนี่ยเราสามารถจะเอาไปใช้ได้จริงอะ
ครับ อืม ใช่ โอ้โห ครับ ครับ
เรียนเชิญอาจารย์มาคุยกับเราเลยดีกว่า
นะครับนะฮะขอเชิญอาจารย์ธนัท
นะคะ
ดลอัมพรพิสุทธิ์นะครับประธานชมรมพัฒนาสุขภาพชุมชนเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับ
อาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ะ
พบกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อาจารย์หาย
นะครับ
พบอีกแล้ว
ไปสักพักนะ
ก็ก็ก็ไปเดินสายไปสอนนะครับไปสอนก็คือชุมชนในกรุงเทพ
คิดถึง ไปสอนที่ไหนคะ
ฮะ
คือจะเป็นโครงการของสสสเกี่ยวกับลานแอโรบิกทั่วกทมแต่ยกมาห้าลานก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ไปสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เขาเต้นแอโรบิกกันแต่อาจารย์สอนนวดเท้า
เขาเต้นแอโรบิกแล้วก็สอนนวดเท้าเพื่อ เต้นอย่างเดียวก็ไม่ไม่แข็งแรง
ไม่สนุกอ๋อ
ไม่แข็งแรงบางทีบางคนเต้นก็อาจพลาดปวดเมื่อยเจ็บบาดเจ็บได้
อืม อืม
มาเลยมาทางนี้มาทางนี้
ก้าวศาสตร์ตัวนี้ไปช่วยด้วยแล้วอย่างน้อยคือไปช่วยชุมชนเขาแข็งแรง
แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องขึ้นบนเวที
เนี่ยนะครับ
พี่ก็บอกเฮ้ยเออเซยเอ้ยอย่างนี้ป่ะฮะ
อ๋อไม่ไม่ ก็คือจะเป็นสมาชิก
อ๋อผมนึกว่าอาจารย์ขึ้นบนเวทีแล้วก็เต้นกับ
แล้วก็นัดอ๋อไม่ไม่ไม่ขึ้น
คนนั้นเขาเป็น leader นะเขาต้องแบบว่า
เขาด้วย
ไม่ไม่ไม่แน่
ไม่แน่
ความคิดดีอาจอาจอาจจะไปแบบประยุกต์ใช้เวลาบรรยาย
เออ
นะครับ
เออแล้วก็แล้วอาจารย์ไปที่ชุมชนไหนมาบ้างนะคะอันนี้
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ไปคือเปิดที่จุฬา
สนใจ ค่ะ
แล้วก็ไป ตรงโรงจำเอ้ยเรือนจำคลองเปรม
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ไปวัดอิน
อือหือ
ไปกกทหัวหมาก
อ่า
แล้วก็จบที่เคหะร่มเกล้า
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียนให้คุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการนัดกับหมอนะคะเราให้หมายเลขติดต่อกับอาจารย์เนี่ย โดยตรงเลยให้เบอร์มือถือด้วยคือไม่เคยมี ผู้ร่วมรายการท่านไหนเนี่ยจะยอมสละชีวิตส่วนตัว แล้วก็ความมีส่วนตัวของอาจารย์ด้วยการให้เบอร์มือถือคุณผู้ชมก็โทรถามได้ตลอดเวลานะดิฉันเป็นโรคนั้นจะกดจุดไหนดีคะที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนโทร
ครับ ฮะ
มี
มาตลอด
คือคือเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสิบสาย
นะ
อือฮึ
แต่แต่ต้องบอกนิดนึงว่า
แล้ว
ครับ
เวลาโทรมาบางครั้งผมจะจะไม่ได้รับ
ค่ะ
เพราะบางทีติดสอนแต่
ฮะ
ค่ะ
มีเวลาปุ๊บก็จะโทรกลับไป
อ่าแต่ที่น่ารักมากเลยตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะที่คุณผู้ชมโทรมาแล้วมาบอกเอ่อรายละเอียดกับอาจารย์ด้วยว่าเนี่ยที่อาจารย์สอนไปเนี่ยนะคะเอาไปนวดแล้วมันหายโอ้โหคนสอนชื่นใจ
นะครับ ฮะ
ถ้าถามถามคนสอนรู้สึกแบบโอ้มีความสุขอะค่ะ
ก็ ก็คือบางทีใช่บางทีเขาโทรเข้ามาอย่างเงี้ยอาจารย์หนูฟังจากดรทีวีนะ
ครับ
ที่วันนั้นดูแล้วเนี่ยโทรมาหาอาจารย์แล้วอาจารย์บอกไปเนี่ยนวดเข่า
ค่ะ
อ่าตำแหน่งเข่าตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะแต่ตอนนี้คือเขาทำงานเยอะตอนนี้เขาเริ่มมาปวดตรงอะไรตรงปลายกระดูกตรงเวลานั่งแล้วก็งงปลายกระดูกเวลานั่งมันหมายถึงอะไรก็ค่อยๆไล่นะครับบางบางทีเขาอยู่บางทีสุนัขโทรมาบางทีสายหกสิบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อายุก็เลยค่อยๆไล่อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่นี้อ๋อเป็นก้นกบ
อื
ก็เลยบอกเขาก้นกบต้องนวดตรงนี้นะ
ม
นวดตรงไหนไม่รู้จักอ่าให้นั่งไขว่ห้างต้องค่อยๆทีละขั้นตอนนะครับ
โอ
อธิบายทาง
้
ยก
โทรศัพท์อะ
คือคืออธิบายทางโทรศัพท์คือคือมันยากเราต้องทำทุกอย่างให้เขาเห็นภาพ
ครับ
อือฮึ
ก็ต้องบอกให้เขานั่งไขว่ห้างนะ
อืม
ตอนนี้มองไปเนี่ยจะเห็นนิ้วโป้งใช่ไหมอ่าเอานิ้วไปแตะที่นิ้วโป้งนะแล้วค่อยๆไล่ลงมาเป็นกระดูกอ่ะเป็นแนว
อืม อืม
ค่อยๆไล่จนถึงโค้งใต้ตะตุ่มหรือยังยังอ่ะยังค่อยๆไล่จนถึงอ่ะถึงหรือยังอ่ะถึงแล้วถึงแล้ว
อืม
ค่อยๆนวดลงไป
มาค่ะอันนี้อันนี้เป็นการเล่าให้ฟังเป็นความ
เนี่ยครับ
ครับ
ผูกพันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ คุณผู้ชมติดตามชมรายการแล้วนี่คือผลลัพธ์ที่ตอบกลับมาว่าเป็นความชื่นใจของพวกเราทุกคนนะคะที่เมื่อทำรายการออกไปแล้วแล้วคุณผู้ชมเอาไปใช้จริงๆแล้วมันได้ผลทำให้ชีวิตของพวกเราโอเคสบายขึ้นมีความสุขขึ้นนี่ก็เป็นความสุขของคนทำรายการขอบคุณนะคะ
ไม่แน่เหมือนกันนะครั้งต่อไปอาจารย์ออกอากาศอาจจะมีแฟนคลับถือป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่น
หืม แน่
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับ
เดี๋ยวเราทำให้ก็ได้ เราทำให้ก็ได้แล้วเราใส่เสียงกรี๊ดตลอดเวลาเวลาอาจารย์เดินเข้านี่จะมีเสียงกรี๊ดตบมืออ้าววันนี้คุยกันค่ะเรื่องของ
เออ ใช่ไหมฮะ ครับ
ครับ
การนวดกดจุดนะคะฝ่าเท้าเพื่อเพื่อถนอมดวงตา
กดจุด ครับผม ถนอมลูกตาคือ
ครับ
มันมันอ่ามันเป็นยังไงคะจุดนี้
ยังยังบอกนิดนึงว่าตาเนี่ย เขาก็บอกแล้วเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมอ่าก็
อืม
หวานใช่
คือมองตาปุ๊บมันก็ก็ดูอะไรได้หลายอย่างบางคนดูจากตาก็บอกอุปนิสัยแต่ณวันนั้นถ้าตาเจ็บ
ค่ะ
อืม
ใจดีแต่ตาเจ็บ
ครับ
อืม
มองปุ๊บเปลี่ยนไปทันที
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูแลยังไงก็มากดจุดที่เท้าอย่างเขาบอกเดี๋ยวขออนุญาต
เอามาเลยค่ะมามามาดูจุดตำแหน่งกันก่อน
นะครับ
ฮะ
อย่างเขาบอกตา ผมต้องบอกนิดนึงก่อน ตาต้อต้อกระจกต้อหินนวดแล้วไม่ทำให้หาย
ครับ
อืม
แต่มันจะทำให้ไม่ขยายใหญ่ขึ้น
ให้มันทรงทรงไว้เหมือนเดิมอ๋อ
ให้มันทรงไว้แล้วก็คือไม่ไม่ไปแบบรวดเร็วแต่ถ้าเกิดตาผ้าตามัวปวดตาเมื่อยตาสายตาสั้นนวดแล้วช่วย
ครับ
ไม่ให้สั้นมากขึ้น
แต่ก็ไม่ใช่ว่ากลับไปเหมือน
ใช่ไม่ไม่จะไม่
แต่ไม่หาย
อ๋อคือไม่เยอะ
กลับคือคือถ้าวันนี้สังเกตดูว่าส่วนมากวันนี้สั้นแล้ว
ครับ
จะต้องสั้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราใช้สายตาเยอะแต่มัน
อืม
ถูกค่ะ
จะหยุดอย่างของผมเนี่ยแปดปี
ฮะ
สายตายังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือยังสั้นเท่าเดิม
มียาวขึ้นไหมฮะอาจารย์
อืม
ยาวคือก็
คือช่วงเปลี่ยนระหว่างสั้นไปเป็นยาวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ก็ก็ ไม่ไม่เยอะเพราะคือถ้าถ้ามองอย่างนี้คือก็ก็ยัง ปกติแต่คือสั้นเนี่ยไปไปเช็คได้
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
ก็คือสายตายังปกติ
คืออย่างผมเนี่ยนะฮะพี่ใหม่คือสั้นเนี่ย
อ่ะคุณอะไรสั้น
ตอนนี้เริ่มจะยาวแล้วเริ่มจะยาวมันเริ่มจะสั้นๆยาวๆแล้ว
ยาวแล้วมันเป็นยังไง
มันถึงวัยไง
คือสั้นก็ยังสั้นอยู่นะแต่ยาวก็ยังยาวด้วยใช่
สั้นยังสั้นอยู่ใช่ถูก
แต่แต่นี่
เขาก็
ต้องต้องถอดแว่นดูอะไรเวลาอะไรประมาณนี้ต้อง
คือ ใช่
เห็นมีเขามี
นะ
progressive ไงสองสอง
โอ้แต่แพง
สองเลนอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แพงอย่างเดียวสับสนด้วย
อืม
สับสนอ่าฮะ
เขาบอกแรกระยะแรกสับสน
อ่ะ แล้วอย่างนี้เรามาดูที่จุดง่ายๆครับ
อ้าวดูที่จุดตากันค่ะ ค่ะ
ที่เท้า
ครับ
นิ้วชี้
อืม
นิ้วชี้
กับนิ้วกลาง
นิ้วชี้กับนิ้วนิ้ว
นิ้วชี้กับกลาง
นะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วเวลานวดก็คือก้านนิ้ว
กลาง
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำที่มือดีกว่ามันจะเห็นชัดขึ้นนะครับ
อ่ามาฮะ
อันนี้สมมุติว่าเป็นเท้า
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
แต่นิ้วมันยาว
ครับ
นะครับ
เกินนิ้วเท้านะ
เลื่อนนวด เนี่ยนวดมันจะเห็นได้ชัดกว่า
ก้านนิ้วก้านนิ้วอ่
อืม
นวดด้านหน้าจนมาถึงโคน
า
อืม
นิ้วนะครับนวดลงมาแล้วก็
อ่า
อืม
นวดด้านข้างซ้ายด้านข้างขวา
อื ม ค่ะ
อืม
นะครับ ของทั้งนิ้วชี้และนิ้ว
นี่นิ้วชี้ นิ้ว
ครับ
กลาง
กลางอ่าฮะ
นวดเหมือนกัน นะครับ
ข้างในอ่ะกับข้าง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 
อ่า แล้วให้เน้น
ครับ
เน้นเน้น
สังเกตดูนะครับว่านิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนข้อนิ้วข้อที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอ่านดูตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดเนี่ย นี่นะครับเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นจงอยนิ้วใช่ไหมเป็นจงอยลงมานะครับ
เป็นเป็นตุ่มๆเป็นก้อนๆนิ่มๆของเรา
ให้ใช้นิ้ว
ครับ
วางไว้ใต้จงอยตรงนี้แล้วก็นวดจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายคือหลังจากที่เรานวดปลายนิ้วลง
อืม
ไปแล้วอ๋
มาแล้ว
นะ
นะครับ
อ
สมมุตินวดอย่างนี้แล้วแล้วนวดด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาและโคนนิ้วแล้วแล้วให้ตรงเนี้ยจงอยนิ้วตรงเนี้ยให้นวดจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย
อ๋อ
ทั้งนิ้วชี้และนิ้วกลาง
เป็นกากบาท
เอางี้ไหมฮะเห็นได้ข่าวว่าพี่ใหม่ก็บอกว่าผ้าๆเหมือนกัน
ครับผม
อยากกันนั้นเลย
อ่า
เอาเอาได้ได้คือจริงๆอ่ะ แสงหรือว่าช่วง
ใช่
อืม
เนี้ย
เพราะ
ใช่
ดวงตาพร่ามัว
บางที เจอแสงเยอะอย่างอย่างของผมเนี่ยก่อนออกรายการผมก็ต้องนวดตัวเองก่อนเตรียมตาเ
ครับ อืมอื
อ๋อ
พื่อมาเจอ
ม
เหรอ
แสงนะครับ
ใช่
มา
นั่นนะฮะอ่ะอย่างนั้นมาดู
อ่ะ
มา
เอาใจขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นหรือว่าแม้ขณะที่เรากำลังทำการนวดทำการสาธิตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีคำถามคุณผู้ชมสามารถจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ
อืม ครับ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก แต่อันนี้คุณผู้ชมมายังไม่สมัครเข้ามาใหม่ก็เลยขออนุญาต โทษค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่าฮะ
มาเป็นแบบอย่างให้อาจารย์ก่อน
เนี่ย นี่นะครับก็ถ้าเกี่ยวกับตาปุ๊บ บางท่านบอกว่าไม่มีโลชั่นไม่เป็นไร
ค่ะ
เมื่อเรารู้แล้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ใช้นิ้วโป้งกด
เหงื่อออกใช่ไหม
นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อความตอนนี้ถือว่ามี
ค่ะ
ให้มันลื่นขึ้นใช่ไหมฮะ
โลชั่นแล้วอะไรครับให้มันลื่นขึ้นเท่านั้นเอง
จะได้ง่าย
แล้วก็ยัง ย้ำนะฮะว่าเราจะไม่ใช้พวกของร้อนอย่างยาหม่องอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม ไม่ใช่ของร้อนยาหมองใช่ครับ
ไม่เคยไปนวดเองที่บ้านพอใส่โลชั่นปุ๊บยิ่งนวดยากเลยลื่นปาดปูดปูดคือแบบ
ฮะ
นี่
จริงๆมันแบบว่าผิด
นี่เนี่ยนะครับ
มันไม่อยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ
ที่ผิดทาง
เนี่ย
ครับ
นวดลงมานะครับ
ฮะ
อ่ะ
นวดนิ้วชี้นวด
คุณผู้
ครับ
ลงนะครับ
ชมเห็นไหมคะ
อืม
นะครับ
เนี่ย
หรือท่านเนี้ยนิ้วแค่เนี้ย
เดี๋ยวนะคะ
เราลูบขึ้นลูบลง
ใหม่เนี่ยเขาจะชอบแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรแทนเหมือนคุณผู้ชมอยู่บ้านจะนวดเองยังไงล่ะเนี่ยฮะ
ก็นวดไง
มันยาก
จะ
ตาก็ดีขึ้นใช่
มากอ่ะ
จะจะนวดอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมเอามาปวดหลังแทน
มือขวาผมนวดให้คุณใหม่
ครับ
ตอนนี้
อาจารย์ยังไงยังไง
เอาอาจารย์อาจารย์
ผมเมื่อยตา
อ่า
อ่าผมยก นะครับ
อ๋อต้องนั่งท่านี้
ยกเท้า ไขว่ห้างขึ้นมานะครับ
ฮะ
แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยแค่เนี้ยกด
เฮ้ย ขี้ฝุ่น
ครับ
เนี่ยครับ
ทำไมต้องเป็นจุดนี้ฮะอาจารย์
ก็จุดนี้มันเป็นจุดที่สะท้อนไปตำแหน่งของตา
ข้างซ้ายอาจารย์เคยบอกว่ามันจะมันจะไปอยู่ข้างคือถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะมันจะสลับกัน
อ่า แต่แต่จุดนี้จากประสบการณ์ที่ผมนวดนะครับฟังช้า
ครับ
ค่ะ
ๆนิ้วชี้ ข้างซ้าย
ฮะ
จะสะท้อนไปตาข้างขวา
อ่า
นะครับ แล้วก็นิ้วกลางข้างซ้ายจะสะท้อนไปที่ตาข้างซ้าย
ค่ะ
เอาแล้วงั้นข้างขวาต้องนวดไหมฮะ
โอ้โห สับสนจริงๆเลย
นะครับ
ข้างขวาต้องนวดไหมฮะ
ก็ข้างขวาก็ต้องนวดเพราะฉะนั้นนิ้วชี้ข้างขวาจะสะท้อนไปที่ตา
นิ้วชี้
อ๋อสลับกันครับ
ซ้าย นิ้วกลาง
คือนวดขาข้างเดียวเนี่ยคุณผู้ชมตาจะดีสองข้างเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้สองข้างใช่
ครับ
เอาใช่ไหมงั้นก็นวดข้างเดียว
ใช่ ใช่
แต่
อ๋อแต่ว่าไม่เหมือนกัน
มันครึ่งหนึ่งมันได้แค่ครึ่งเดียว
มันครึ่งมันครึ่งลูกไงมันครึ่งลูก
มันได้แค่ครึ่งดวงตา
ครับ
อ๋อเหรอคะ
นะครับประสาทได้แค่ครึ่งมันไม่ balance
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมจบบัญชีก็ต้องนวดทั้งซ้ายและขวา
อืม
คุณผู้ชมอ่ะ เอ่อ นิ้วชี้นะคะง่ายๆเลยนิ้วชี้โอ้ย
อ่า <laughs> นิ้วชี้โอ้ยเหรอฮะ
โอ้ย
นิ้วชี้เนี่ยนะครับนิ้วชี้ซ้ายจะไปที่ตาขวาแล้วนิ้วกลางซ้ายก็
ตาขวา นิ้วกลางซ้ายก็คือตาซ้ายใช่
ตาซ้ายแต่มันก็ไม่ทั้งทั้งทั้งดวง
อ่ะดู
ใช่มันจะครึ่งครึ่งนะฮะ
อื ม
คุณผู้ชมดูตำแหน่งอีกทีที่
ครับ
เนี่ยนะครับ
อาจารย์นวดนะคะคือมัน เอ่ออยู่ตรงกลางก่อน
นะครับนวด นะครับนวดด้านหน้าลงไป
จีอันนี้จะกระจีจริงๆ
นะครับ แล้วก็นวดด้านข้างนะครับ
อ่า
อ่า
จะซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้แต่ให้นวดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วให้เน้น้ตรงนี้เนี่ยใต้
อ่า ขางๆเน้นตรงไหนคะ
ข้อพับ
ใต้แนวตรงนี้เนี่ยตรงงอเห็น
คุณผู้ชมดูเน้นเน้นตรงนั้น
อืมเอาข้อ
ไหมฮะตรงใต้เนี่ย
เน้น
งอข้องอครับ
เนี่ยใช้ปลายนิ้วโป้ง
เน้นคืออะไรคะ เน้นคือกดว้าย
เนี่ย อันนี้จะเจ็บและตาจะสว่างมากขึ้น
คือที่เจ็บเนี่ย เพราะว่าตามีปัญหาหรือว่า
สว่างที่น้ำตาไหลออกมาเลยอ่ะ
หรือว่ามันเจ็บอยู่แล้วมันต้องเจ็บอยู่แล้วฮะ
คือถ้าตามีปัญหากดที่เท้าจะเจ็บ
อืม
จะจะแอบจะยังไงก็ได้ไม่เป็นไรแต่ผมมากดปุ๊บ
ครับ
รับรองว่าไม่มีทาง แบบอุ้ยผมแข็งแรงตาผมดีไม่ได้
อ๋อ
คือจากเท้าอย่างที่ผมบอกแล้ว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กดเท้าปุ๊บอาการมันจะบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ตาเริ่มมีปัญหาแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
แต่ที่ ส่วนมากที่ผมบอกคือเดี๋ยวนี้ตาเริ่มที่จะใช้งานแบบบางคน
มา นั่งหน้าจอ
หน้าจอนั่งคอม
ครับ
แต่ก่อนนี่อาจจะใช้สองชั่วโมงแต่ตอนนี้บางทีครึ่งชั่วโมงตาก็เริ่มปวดเมื่อยละล้า
ครับ อืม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 
อ่ะ
นะครับ
อืม
อยากให้คุณผู้ชมนะคะ
อ่า
ได้ทำตามคุณผู้ชมมันไม่ยากเอาสองนิ้ววันนี้สองนิ้วง่ายๆจดเอาไว้
นะครับ
ครับ
ใหม่เนี่ยมีมีหนังสือเรียกว่าสมุดโน้ตสำหรับอาจารย์ธนัทเนี่ยไว้อันนึงเองหน่อยจะอาจจะเก่งแล้วนะคะคือ อ่านิ้วโป้งนี้ หัว
สมอง
สมองอ่า
สมองข้างนี้เอวปวดเมื่อย
ครับ อื
ฮะ
จดเหมือนกันคุณผู้ชมก็มีอันนี้เพราะว่าถามใหม่แต่ก่อนนี้ลืมพอข้ามพรุ่งนี้ปุ๊บเอ๊ะอาจารย์บอกให้กดนิ้วไหนหนออะไรเงี้ยก็นวดไปทั้งเท้า
ม ฮะ ไปแล้ว วาดรูปเท้าเลยใช่ไหมฮะ
ว่าลูกเท้า
ถูกต้อง
แล้วก็จุดไปเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ครับ
เราไม่เราทำเราบอกว่าเรานวดให้ตัวเองตาไม่ค่อยดีหมายถึงว่าตาไม่สดใสเรานวดให้คนอื่นได้ด้วยหมายถึงลูกหลานที่เรา
อืม
ใช่
อ่าอย่างนี้นะคะเราเรานวดให้ลูกเราสายตาก็ดีขึ้นด้วยอะไรด้วยนวดให้
ครับ
แล้ว
คนใกล้ชิดมีความสุข
ฮะ
นวดนานไหมครับอาจารย์
นวดอย่างเนี้ย
ค่ะ
ขึ้นลงยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
เนี่ยด้านละยี่สิบยี่สิบยี่สิบไปเรื่อยๆนะ
ครับ ฮะ
แล้วนวดกี่ครั้งก็รู้สึกเราทำงานปุ๊บเริ่มเริ่มที่จะเมื่อยปุ๊บก็นวดได้เลย
อ่า
ค่ะ
เพราะนวดอย่างนี้บางทีเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้โลชั่นเราก็แค่บีบธรรมดา
ค่ะ
นะครับแล้วมันจะคลาย
คือวันหนึ่งเนี่ย กี่ครั้งก็ได้แต่ครั้งหนึ่งประมาณยี่สิบ
วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนใช่
ยี่สิบยี่สิบทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับฮะเนี่ยนวดอย่างเงี้ยอาจจะอย่างเงี้ยสิบครั้งก็ได้นวดลงมาแล้วก็กด
อื ม
นะครับแล้วด้านข้างสิบครั้ง
เดี๋ยวนะคะ
อืม
ด้านซ้ายสิบครั้งตรงนี้ด้วยตรงโคนนิ้ว
ตรงนี้ด้วยเหรอคะ อ่ะคุณผู้ชมคะโคนนิ้วด้วยนะคะ
นะครับโคนนิ้วนะครับ
เมื่อกี้เรานวดนิ้วกับข้างๆก้าน
ก็คือก้านนิ้ว โคนนิ้ว
โคนนิ้วนี่นวดขึ้นลงหรือไปซ้ายขวาคะ
ด้านข้างซ้าย นวดขึ้นนวดลงได้หมด
ไม่ใช่ค่ะโคนนิ้วเนี่ย
โคนนิ้วก็นวดขึ้นนวดลง
อ๋อนวดขึ้นนวดลงเหมือนกันกดกด
นะครับแต่
อืม
เน้นตรงจุดนี้คนที่มีปัญหาเยอะ
ไหนคะ
ครับ
นิ้วชี้
ๆนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยตรงข้องอเนี่ย
ข้องอ ฮะ
อะค่ะ
นะครับก็นวดจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย
ตรงข้อ ตรงนี้เยอะ
อ๋อ
ครับผมแล้วคนที่เป็นเบาหวาน
ๆค่ะ
อืม
นวดตำแหน่งนี้จะช่วยให้ตาท่านเนี่ยมองเห็นได้ได้นานมากขึ้น
อื
อื
นะครับ
ม
ม
จะสังเกตดูคนเป็นเบาหวานบางทีผมบอกว่า
ตาจะพลา
ตาจะพร่าแล้วบางทีอาจจะมองไม่เห็นเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดนวดไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างบางทีห้าปีถึงจะเป็นบางทีอาจจะยืดไปเจ็ดปีแปดปีสิบปีนะ
อืมอืม
มันจะยืดเพราะเมื่อนวดไปแล้วระบบประสาทจะแข็งแรงมันก็จะ
อืม
ฮะ
ทำให้สามารถสู้อาการที่คนเป็นเบาหวานที่จะเป็นได้
อื
การนวดเท้าเนี่ยมันสบายมากเลยนะคะคุณผู้ชมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
ม
ถ้ามันไม่เจ็บนะคะคือมันในบางจุดอะ
ไม่อยากจะเลิกด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่อยากจะให้อาจารย์หยุดด้วย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามนะฮะสามารถโทรมาสอบถามได้ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก สี่สายแรกที่ออกอากาศนะครับเราจะมีเป็นยาแต้มสิวนะครับมอบให้สี่สายแรกที่ออกอากาศนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนพี่มาบอกมีความสุขเหลือเกินเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
เหมือนอาจารย์จะแถมเป็นนวดที่จุดไหนให้ด้วยเนี่ย